สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับ เราจะมาเติมเปิดแพ็คชุดใหญ่ตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาลยูฟ่า DREAMCHASERS ตรงนี้ ที่มีคิเลียน เอ็มบัปเป้เซตเก้าสิบห้า แฮร์รี่เคน เก้าสิบห้า ลาอูกอนซาเลสไอคอน เก้าสิบสี่ สามเทลูซิโอดาซิลวาเฟเรราฟอยแลนเวิร์ดลาตาโรมาเตเลสอเล็กเซียปูเตลัส มาโกสโยเลนเต้เซตเก้าสิบสาม อีทาเอวาเนรีมาเคเรซายี่มาเกเล่ตรงนี้นะครับ มีการให้ดี on pack เยอะมากๆนะตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านคิริยาไอปเป้ the GOAT แห่งเกมฟีฟ่ากองหน้าที่เก่งที่สุดในเกมที่ on pack อยู่ณเวลานี้ โอเคครับ ประมาณนี้นะยังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์ติดตามผมด้วยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ จริงๆ ตอนนี้ก็จะมีแพ็คที่เป็นซองลาย promo อยู่แค่ สาม อันนะ ก็จะมี DREAMCHASERS Nano Premium เก้าสิบเอ็ด บวก DREAMCHASERS ที่ได้การ์ดออกมาการันตีตัวหนึ่งว่าได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นซองแพ็คแปดสิบสี่คูณสิบ อันละ สองพันห้าร้อย ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็น แปดสิบสี่คูณสิบ นะครับเพื่อนๆ และมันเป็นแบบขายได้อันละ หนึ่งพัน เลย ก็แอบไม่ค่อยคุ้มเหมือนกัน แต่ว่ามันดีตรงที่ขายได้นี่แหละ เผื่อได้ตัวอะไรนะครับ แล้วก็มีนาโนอันนี้อันละ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คแปดสิบสามคูณห้าขำๆนะ ผมว่าอันนี้ก็เปิดคุ้มอยู่นะ ถ้าเทียบกับจำนวน FC Point ที่เสียแค่ หนึ่งร้อย เนี่ยก็ดูดีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องรอให้มีแพ็คอะไรรีมาอีกหน่อยนะครับ ผมจะเปิดเท่าที่มีเนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินก่อน เดี๋ยวรอหลังอัปเดตดูว่ามันจะมีซองเติมเข้ามาให้ไหมนะครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยวลองลุ้นกันแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโลเหมือนเดิมนะครับ ตัวละห้าเกม แต่พูดตรงๆนะ ถึงออกน้ำเงินน่ะก็ยังลุ้นเหนื่อยครับ เพราะว่ามันจะมีตัวแบบนี้ครับที่เป็นตัวหลอกอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เป็นทีมเล็กๆอ่ะ และไอ้การ์ดพวกนี้มันไม่ได้อัพ stat เหมือนแบบยูฟ่ารถไฟนอลอะไรพวกนั้นก็ไม่ใช่ด้วยนะ คือเท่าไหนเท่านั้นเลยนะครับ คือการ์ดมาแบบไม่ต้องไปนั่งรอลุ้นต่อให้เก่งอ่ะ คือมาปุ๊บเก่งเลยทันทีนะครับ ก็มีอะไรให้เปิดเราจะเปิดไปให้หมดเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ อย่างน้อยก็เอาตัวโลโหดๆมาให้ลองเล่นหน่อยนะ นี่มันจะมีแบบลีกแปลกๆเงี้ยครับอิลิวิซี่ลีกแบบโห แบบสกอตติชแบบเรนเจอร์อะไรอย่างเงี้ย มึงเรนเจอร์เขาจะไปลิงก์ยังไงอ่ะแม่งนี่ตัวโลมันยังออกตัวหลอกมาเต็มเลยนะครับ แต่เรายังไม่ได้การ์ด promo นี้เลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวนะ ถึงณเวลานี้นะครับ เรามาเปิดอันนี้กันบ้างนะครับ DREAMCHASERS Foundation ที่ขายได้ทั้งแพ็คด้วยนะเอาลองดูครับ อันละ หนึ่งพัน เลยเลย มา โอ้โห เป็นสีเขียว สีเขียวลุ้นเหนื่อยอ่ะ ซี เอ็ม อิตาลี เซเรีย อันนี้จะเป็นแบบสองตัวแหละ ข้างหน้าน่าจะเป็นตัว inform หรือเปล่า อืม จริงด้วย โห เขียวนี่เหนื่อยเลยอ่ะเขียวนี่ตัดทิ้งได้เลยกดข้ามได้เลยอ่ะครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยถ้าเขียวมานี่กดข้ามเลยเลยอันที่สองอีกหนึ่งพันครับ let's go มอนเขียวอีกแล้วโอ้โห Who are you โอ้ฮีโร่ซะด้วย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ มันจะขายถึงแสนหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ยหนึ่งพันเนี่ย โอ้อะไรอ่ะ what นี่ดีสุดแล้วเหรอถามจริงเหอะ ขายได้ก็ขายไม่ออกอย่างเงี้ยขายเหนื่อยเลยนะครับโอ้โห combo เดิมเลยผมเอาลิซาจะซูนแล้วกันนะจะได้มีครบทุกอันนะครับดีจริงๆโอเคเหลืออีกสองอันแล้วนะก่อนที่จะรอแพ็ครีมาใหม่อันที่หนักที่สุดใน store นะตอนนี้พรีเมียมเก้าสิบเอ็ดบวก DREAMCHASERS การันตีหมายความว่าไอ้ตัวที่เราได้เนี่ยจะการันตีว่ามากกว่าจากเก้าสิบเอ็ดแล้วครับตัวเดียวที่ได้ว่างั้นนะอ๋อเออใช่มันบอกว่าไอ้ตัวที่เราได้อะจะมากกว่าเก้าสิบเอ็ดซึ่งพอมากกว่าเก้าสิบเอ็ดเนี่ยผมก็ต้องแอบดูนะว่ามันแบบ มันรวมฮีโร่กับไอคอนเข้าไปด้วยถ้าเก้าสิบเอ็ดเนี่ย เราเริ่มจากตรงไหนดีตัวด้านแถวล่างเนี่ยตัวแถวล่างก็จะมีตัวนี้มาหลอกนี่ไงเก้าสิบเอ็ดเนี่ยจอห์นโดทิลเนี่ยแล้วก็มาริโอน่าเนี่ยก็เก้าสิบสองแบบไม่ดีนะครับแล้วก็ เอ่อที่เหลือเนี่ยอาจจะตัดสีเขียวๆออกให้ละถ้ามาเดินหน้าทั้งบนเนี่ยก็มีตัวดีๆแล้วนะตรงนี้นะครับ อย่างแย่สุดก็เป็นนิโก้ชลอตเตอร์เบกเนี่ยแหละกับหรือจะเป็นแบบไฮเซโดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างจะตัดตัวห่วยออกไปเยอะนะ ถ้าเป็นฮีโร่เนี่ยมันมีแค่สองอยู่แล้วยังไงก็ลุ้นไม่หนึ่งก็สองตรงนี้แล้วถ้าเป็นไอคอนเนี่ยก็ถึงตัวไหนมันก็โอเคโอเคกว่านะแต่ว่าถามว่าถ้าสามสามตัวนี้อาจจะเบาๆหน่อยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ติดนะถ้ามันจะออกคือกลัวว่ามันจะไปออกตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ย <laughs> เออมันมีตัวหลอกไม่เยอะแล้วนะเว้ยเก้าเอ็ดบวกเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมันต้องมันต้องมีอะไรบ้างแหละโอเคผมจะลองดูนะเพื่อนๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะว่าจะได้ตัวดีๆไหมเพื่อนๆใน stream ก็ช่วยกันกดหัวใจสีน้ำเงินให้โยหน่อยนะเพราะว่าซองนี้เนี่ยมันแพงจริงๆนะครับอันนึง สองพันห้าร้อย เนี่ยมันหลายบาทมากๆเลยนะครับ Let's go เฮ้ยเจี๊ยยูโรป้าอีก ยูโรป้าหมายถึงยังไงอะ อ๋อ ดีอยู่ตัวข้างหน้าเนี่ย <laughs> ดีใจดีไหมเนี่ยพาเจอร์อุ้ยตัวละห้าแสนกว่าแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่ปะ เออพาเจอร์จากบาร์เซโลนาหญิงนะช่วย save ชีวิตเราไว้นะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์คำว่าดีนะ ใช่ไหมอย่างน้อยก็ยังรอดนะครับ ตัวนี้ skill สี่ weak ห้า pace เก้าสิบสาม shoot เก้าสิบห้า นะครับ มี rapid มี quick นะ แล้วก็ low diving shot ทองนะ Advanced Forward Double Pass มันไม่อัพแล้วนะ แต่ตัวนี้เอ้ พี พี เอ แพ็คนี้ไม่มีตัว loan เลยเหรอครับ ไม่มีรออีกทีนึงครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ปาเจอร์มานะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวเกินล้านหรือเปล่า จากครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆ อีก สองพันห้าร้อย นะ let's go please เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยมันเป็นสีนี้วะ ผมผมไม่ได้เปิดแพ็คผิดใช่ปะ เดี๋ยวนะ ผมกดผิดเหรอ ผมไปเปิดแพ็คไหนเนี่ย เดี๋ยว คืออะไร มันคือเอาไอ้ตัวนี้มาให้ที่เป็นตัวห่วยสุด แต่คือมันไม่ออกมาข้างหน้าให้กูเห็นด้วยนะ ผมเปิดตั้งสองพันห้าไม่ให้กูเห็นสีเลยเหรอ ตัวนี้คือถือว่าอยู่ด้านหลังการ์ดทองอีกเหรอ ผมไม่ได้เปิดผิดนะเนี่ย นี่ผมเปิดถูกแล้วเพื่อนๆแต่มันให้มาแค่นี้จริงๆ ไม่ เวียนหัวเลยนะครับ เอ้า หยุดเท่านี้ก่อน ก่อนที่จะสูญเสียไปมากกว่านี้ รอแพ็คใหม่เข้านะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันต่อนะ
Seventy-five years later.
โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากรอมาจนตีหนึ่งนะครับ อี เอ ก็ได้ add แพ็คใหม่มาจริงๆนะครับ เป็น Deluxe เก้าสิบ บวก DREAMCHASERS การันตีนะครับ จะเป็นซองแพ็ค แปดสิบห้าคูณสิบ นะ ส่วนเรื่องการันตีเดี๋ยวจะเป็นการันตีว่าจะได้นักเตะการ์ดยูฟ่า DREAMCHASERS เรตติ้ง เก้าสิบ ขึ้นไป แต่ว่าจะไม่มีไอคอนกับฮีโร่อยู่ในนั้นด้วยนะ แต่ก็มีโอกาสเปิดได้นะครับ แต่ว่าต้องไปได้จากตรง แปดสิบห้าคูณสิบ เอ ไม่ได้การันตีให้ เปิดอันหนึ่งก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย FC Point นะครับ เดี๋ยวลองเปิด สาม อันรวดไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เริ่มจากอันแรกเลยครับ let's go อู้อันนี้สีของอะไรเนี่ย ซี ดี เอ็ม นอร์เวย์ ลีกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลุ้นตัวที่มันพลิก พลิกก็เป็นอเล็กเซียปูเตลาหรือเปล่า โอ้โห ไอลายนี้คือของชายครับ แต่เราได้เป็นโกกูอันนี้โกกูเลยแหละตัวเนี้ย ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอ้จริงๆเลย ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ตัวนี้ดีสุดของโยนี่คือแค่พาเจอร์นะ ลองอีกทีหนึ่งซิอันที่สองของ Deluxe เก้าสิบบวก DREAMCHASERS การันตี เนี่ยมันซ่อนหลังอย่างนี้แปลว่าเราได้เป็นสีเขียวแน่เลยอะหรือไม่ก็เอ้ย W A W U C L มันชอบซ่อนข้างหลังแบบนี้แหละ หมายความว่าเราอาจจะได้ตัว W U C L อีกครับ จริงผมรู้สึกว่าเป็นแบบนั้น เพราะมันซ่อนอยู่ W U C L อ่ะ นี่ไงไอเจนนี่อีกแล้ว ผมโดนมันซ่อนมาสองรอบแล้วเวลาเปิดมาแล้วมันไม่น้ำเงินนะ ไม่มันจะหมดแล้วเหลือสองสุดท้ายแล้วในคลิปเนี้ยไม่มันจะไม่จบแบบนี้ใช่ไหมเพื่อน อย่าจบแบบนี้เลยนะ ผมขอแหละ Come on เร็ว ลุ้นโคตรเหนื่อยเลยบอกนะ ปิดสวยๆหน่อยนะ please ไอ้เจี๊ยโกโก้อีกแล้วไม่ โอเคผมยอมแพ้แล้วครับผมยอมแล้วผมโกกูมาอย่างไม่ไหวอ่ะการันตีให้แต่โกกูอ่ะเกินไปแล้ว โอเคมาครับเพื่อนๆคลิปนี้ยังไม่จบนะโยมาเติมมาให้อีก หนึ่งหมื่นแปดพัน FC point เลยเรามาลองลุ้นกันดูกับแพ็คใน Global Limit นะครับที่มาณตอนนี้นะก็จะมีแพ็คนี้ Deluxe คูณ ยี่สิบห้า Player Pack เป็นซองแพ็ค แปดสิบสี่คูณยี่สิบห้า นะเพื่อนๆเปิดครั้งหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย FC point อันนี้คือเปิดได้ไม่จำกัดเลยนะเพราะมันเป็นแบบจนกว่าทุกคนบนโลกจะเปิดทุกคนเปิดได้อีก เจ็ดหมื่น อันประมาณเนี้ยค่อยๆลดไปเรื่อยส่วนอีกอันนึงเป็น Sweet สิบหกอันนี้จะเป็นซองแพ็ค แปดสิบห้าคูณสิบหก นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการันตีหนึ่งตัวว่าจะได้ rate มากกว่า เก้าสิบ นะแต่ว่ามันไม่มีตัวยูฟ่าการันตีทั้งนั้นนะทั้งสองอันแต่ว่าไอ้ซองซ้ายผมรู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับอันนี้เพราะว่ามันได้การ์ดยี่สิบห้าใบและสี่ในนั้นมันการันตีว่ามากกว่าเจ็ดแปดเจ็ดด้วยก็เดี๋ยวลองดูส่วนอันขวานี่อันขวานี่ไม่คุ้มเลย <laughs> โอเคลองดูนะครับเริ่มจากอันนี้เลยนะ Deluxe คูณยี่สิบห้า Player Pack มา ขอตัวเกินล้านหน่อยนะเย้ มาดิ โอ้โหหลีกงี้อีกอะ หลีกงี้ทุกทีเลย มึงเอามาสองตัวดิ ไอเชียโกกูอีกแล้ว เพื่อนๆใส่เคาน์เตอร์โกกูให้ผมหน่อยไหมตัวที่สามแล้วแม่ง พอแล้วมันเอาไปรวมร่างกันไม่ได้นะโอ้โห fodder คุ้มมากเลยอ่ะสองนิ้วดิ อินฟง inform แน่นๆเลยนะครับเนี่ยเออนี่ fodder ดีว่ะทั้งหมดเลยอันนี้กลายเป็นว่าหาการ์ดทำกูลิตได้แบบ สุดๆเลยอ่ะไปต่อ Deluxe คูณยี่สิบห้าเหมือนเดิมอีก หนึ่งพันห้าร้อย เออ back to back กูขอได้ยังมีโกกูนะไอ้เจ็ดตัวนี้เหมือนเดิมเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีตัวไหน stat เกินเก้าสิบบ้างเลยวะ ไหนดู fodder ซองนี้หน่อยสิโอเคก็พอได้อยู่อู้ยังไงว้าลิซาลิซูอยู่นี่ เอ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็คดูเมื่อกี้มีตัวอื่นหรือเปล่าเนี่ยไอ้อันนี้โอเคเลย แป้ง วิเซนเต้ let's go เออให้มันได้อย่างนี้ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะแล้วก็ไอ้พวกแก๊งพวกนั้นได้มันไม่รู้กี่ตัวแล้วนะอ่าลิซาลาซูได้ตัวประมาณสองแสนนะครับเพื่อนๆไอ้ซองนี้โอเค อ่ะลองดูเอาอีกหน่อยเดี๋ยวจะไปลูปกุลิตต่อแล้วนะครับอันที่สามสำหรับคูณยี่สิบห้า วู้ โอ้โกกูอีกแล้ว แต่ว่านี่โกกูไปอยู่ข้างหน้า แปลว่าตัวที่พลิกมาเนี่ย มีโอกาสโหดกว่าโกกูใช่ไหมครับ ใช่ เอ๊นิโก้ชลอตเตอร์เบกเราได้ไปแล้ว รู้สึกเหมือนจะเคยเปิดได้แต่ไม่ได้ได้ในคลิปนี้นะครับตัดเก้าสิบสองนะเออก็ยังดูดีอยู่ ดูดีอยู่เป็นการหาการ์ดทำกุลิตที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ rate ที่เหลือข้างในนี่มีทั้ง แปดเก้า แปดแปด แปดเจ็ด คือแน่นๆเลยนะสำหรับ fodder นี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับอันนี้รู้สึกเสียดายเงินที่เปิดไปตอนช่วงแรกๆเลยที่มันเป็นแบบ foundation หนึ่งพัน แล้วแบบไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อันนี้ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ เอาอันนี้แหละผมรู้สึกว่าอันนี้คุ้มอ่ะลองดูเท่ากับว่าเราเปิดอันนี้เสร็จก็คือชุดหลังนี่ประมาณ หกพัน เนาะโอเค ขอดีกว่านี้อีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ อี เอ อย่างเช่นไอคอนมาเลยได้ไหมไอคอนได้ไหม อันนี้มัน inform ออกมาอย่างนี้หมายความว่าก็มีโอกาสที่จะไม่ออกเลยนะ เพราะมันไม่ได้การันตี แต่ว่าตัวข้างหน้าเนี่ยจะ rate สักแปดเก้าได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แปดเก้ากับ แปดเจ็ดนะครับ Carpenter โอเค ดูข้างในหน่อย มีตัวซ่อนหรือเปล่าหนึ่งสองสามไม่มีเลยครับอันนี้ โอเค อันต่อไปที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแพ็คนี้เลย Sweet sixteen Player Pack ที่เราพูดถึงกันไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันหน่อยซิว่าถ้าเทียบกับซองน้ำเงินอันนี้อันไหนดีกว่ากัน แต่อันเมื่อกี้ไออันขวาเนี่ยผมเปิดไปสี่อันนะเปิดออกน้ำเงินมาสามอันเลยนะสำหรับซองอันขวา แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆ อันละพันหกนะครับ แพงกว่าหนึ่งร้อยนะ ยังไงก็ขอตัว rate เก้าสิบสามได้ไหมเออเก้าสิบสองแบบนิโก้ไม่เอาละ และเก้าสิบก็ไม่อยากได้แล้วด้วย แล้วไม่เอา inform ไม่ Sweet Sixteen หลอก แพ็คหลอก แต่ก็ไม่แน่นะ มันไม่รู้มันชอบมีตัวซ่อนอ่ะ มันจะเป็นพวกลีก ดับเบิลยู ยู ซี แอล ของลีกหญิงอะมันซ่อนอยู่ข้างหลังครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โห เสื้อ เสื้อเหลืองมาทั้งคู่เลยนะมึงโอ้ยตายละอ่าลิซาลิซูอีกแล้ว ไอ้เชี่ยการ์ดฮีโร่มึงซ่อนหลังมึงไม่ซ่อนมาเป็นลูซิโอหน่อยวะแม่ง มันซ่อนมาเป็นลิซาเนี่ยมันไม่ซ่อนมาเป็นลูซิโอครับ เราเพิ่งได้เมื่อกี้เองอ่ะถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าพูดถึงว่าแบบ Sweet Sixteen ผ่านไหมก็ต้องบอกว่าผ่านอ่ะเดี๋ยวผมให้โอกาสมันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ work เดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดอันนี้แล้วอ่ะอีกทีนึงอ่ะลองดู Sweet Sixteen มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหม่หรือเปล่า ใครอะใครอะใครอะ <laughs> ผมจะกัดฟันพูดแล้วนะผมโมโห อี เอ ว่ะนั่นก็กูอีกแล้ว ไม่เอานะ เพื่อนพอแล้วอู้นี่ไงจอห์นโดสติลที่ผมพูดถึงมาเนี่ยวันนี้ก็ได้ไปสามรอบแล้วมั้งแม่งกลับมาอีกแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าซองนี้ออกดีๆมาให้ผมหน่อยเนี่ยผมอาจจะอยากไปต่อนะแต่ณเวลานี้ที่เราเปิดมาได้ลิซาดิซูสองตัวได้ปาเจอร์ตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะกับซองนี้ Deluxe ยี่สิบห้าซึ่งผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าอันนี้ดีกว่านะส่วนตัวจากการที่ได้มานะครับ อ่ารอบนี้ก็เป็นสีส้มมาเลยนะครับสีส้มนี่จะมีตัวใครให้ผมลุ้นบ้างหรือเปล่าครับ ข้างหน้านี่จะเป็นดอนนารูม่าแปดสิบเก้านะครับแล้วถ้าพลิกไปสีส้มแบบนี้มันก็น่าจะ rate ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ มันก็มีแค่ตัวของสเปอร์ตัวเดียวที่อาจจะช่วยเราได้นะครับซึ่งเราไม่ได้โชคดีขนาดนั้นเราก็เลยได้เจ้าเบนจารามี่ตัวนี้ไปแทนนะครับเพื่อนๆลูซิโอซ่อนหลังปะ เนาะ ไม่มีเป็นเจ้าซอนติซ่อนหลังแทน โอเคมาซองสุดท้ายปิดท้ายสวยๆหน่อยนะในคลิปนี้ let's go ดูซิว่ารักกันจริงหรือเปล่า อี เอ ไม่ออกเลยอ่ะตัวตึงๆไม่ออกเอ็มบัปปงเอ็มบัปเป้ไปไหนหมดวะ แม้แต่ฟอยลันเวิร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มา ไม่ออกแต่นิโก้ชาร์ลเตอร์เบกแบบยอร์เรนเต้ลาตาโรมาติเนสจริงๆมันมีตัวดีเยอะมากนะเพื่อนๆผมแค่ยังดวงดีไม่พอที่จะสามารถเปิดให้ดูได้ในวันนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะมีเพื่อนๆใน stream บอกมาว่าแพ็คนี้ของดีมีโอกาสออกการ์ด Team of the Year เป็น พี พี หนึ่งในสามนะครับการันตีเลยว่าเพื่อนๆจะได้การ์ดนะครับที่เรตติ้งเก้าสิบขึ้นไปจาก promo Team of the Year Future Star การ์ดรูทเกตแล้วก็ Fantasy FC แต่จะไม่มีตัวฮีโร่กับไอคอนนะเป็นหนึ่งในสามเลือกได้ตัวหนึ่งเปิดครั้งหนึ่ง หนึ่งพัน FC Point ไอ ดี หนึ่งเปิดได้ห้าครั้งเดี๋ยวลองดูผมจะลองเปิดดูสามอันแล้วกันถ้ามันได้ดีๆผมจะไปต่อจนครบห้าเลยแต่ถ้าไม่ได้ดีๆผมก็พอแค่นี้สามอันแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะลองดูใน ไอ ดี ของโยนะครับ Let's go อันแรก มี Team of the Year อยู่จริงเหรอ ขอดูหน่อยนะเอลปปงเอลปเป้นะหนึ่งสองสามตัวแรก อู้ดันไม่ตัวที่สอง ไม่เพื่อน อ้า ไม่ ไหนบอกมี Team of the Year ไงอ่ะลองอีกทีนึงอันที่สองไหนผมขอเห็น Team of the Year หน่อย มีอยู่จริงหรือเปล่าเริ่มจากอันกลางครับหนึ่งสองสาม อู้ดาวินนุนเยสอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าถามว่าเราอยากได้มากไหมก็ยังครับขอโหดกว่านี้หน่อยนะ เชี่ยแฟนตาซีอีกละ ไม่ เหลืออีกอันเดียวแล้วนะ ถ้าไม่ดีผมไม่เปิดแล้วนะ แต่ดุนเยถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตัวหนึ่งก็แต่มันไม่แพงอ่ะ มันสองแสนกว่า ซึ่งถ้าถามกับพวกแพ็คที่เราเปิดไปก่อนอันนี้มันยังได้การ์ดไปย่อยไง แต่อันนี้มันแทบไม่ได้เลยเลย ถ้าแบบมันไม่ออกตัวโหดอ่ะเพื่อนๆ อ่ะ อีกทีนึงขวาสุดมั่งอ่ะ ออน อ๋อ มึงไม่ต้องเขียนหรอกว่ามีการ์ด ที วาย มันไม่ออก มึงออกแต่แฟนตาซีหมดเลย ดูมันเดียว โอ้โห พอได้ไหมอ่ะ หรือมันต้องเปิดให้ครบห้าอัน มันอาจจะออกอันดีๆอันสุดท้ายงั้นหรอ เฮ้ยแต่แบบมันก็ห่วยไปป่ะ มันไม่เห็นดีเลยเพื่อนๆ มีใครรับผิดชอบให้ผมได้บ้างเนี่ย ผม refund ได้ไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรผมลองอีกสองอันก็ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะให้มันจบๆกันไปนะครับ ดูซิว่าอันที่สี่เนี่ยมันจะดีแล้วหรือยังสำหรับ after party นะครับ คือมันไม่ได้การ์ดไปย่อยด้วยนะ โอ้โห เทวดาเยี่ยแบง เออมันถ้าเกิดผมหยุดไปเมื่อกี้นี่ผมร้องไห้เลยนะเนี่ย เออดีเว้ยอันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี เออในเรื่องกิมาโดแบง โอลิวัตกินได้เห็น promo อื่นบ้างตัวสุดท้าย โอเค โอเค ดีกว่าเมื่อกี้เยอะมากๆนะครับกริมาโด Team of the Year ตัวนี้ตัวละประมาณ ห้าแสนนะครับเพื่อนๆถามว่ามันแบบลั่นมากไหมก็ยังอาจจะมีตัวแบบพวกแฟนตาซี top อาจจะลั่นกว่านี้หรือว่า ที วาย ตัวอื่นๆนะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีที่สุดตัวหนึ่งในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่ะอันสุดท้าย let's go ปึ๊บ อู้โยโร Future Star ตัวซ้ายล่ะ ไทสการคอฟช่วยผมทีตัวสุดท้าย ไม่กิก้ากาซาเลตแม่งแท็กไอ้แม่ง fix แน่นอน ล็อกแน่นอนนะ ออกทางขวารัวๆเลย ตัวสุดท้ายเป็นโยโรนะครับอ่ะขอบคุณครับ อี เอ ขอบคุณครับ ได้กิมาโดแต่ถามว่า ห้าพัน อ่ะ ได้กิมาโดได้โยโรแล้วที่เหลือตัวเกลือๆถามว่าคุ้มไหมก็ อืม ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันถือว่าเรียกว่าคุ้มหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายก็เอาอันนี้อีกซองหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับดีลักคูณยี่สิบห้านะเท่ากับว่าหมดเลยนะวันนี้ของโยชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะเพื่อนๆก็น่าจะได้เปิดไปประมาณ สองหมื่น สองหมื่น หรือสามเอ้ย สามหมื่น FIFA Point ใช่ประมาณ สามหมื่น FIFA Point เลยนะสำหรับคลิปนี้อู้ โอเค ปิดได้สวยมาเคลเดซายี่นะครับ ว้าว โอ้โหกำลังจะจบคลิปนี้ไปนี่มาออกดีๆตรงท้ายๆนะมีกิมาโดมีเดซายี่ออกตรงนี้นะครับก็ครบถ้วนทั้งหมดนะครับวันนี้นี่คือเติมแบบชุดใหญ่จริงๆนะครับเพื่อนๆยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเชิญกดไลค์ถึงสักร้อยไลค์หน่อยเชิญคอมเมนต์เกิดหัวใจหัวใจกันมาหน่อยก็จะเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปมากๆเลยนะครับหรือเพื่อนคนไหนอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยให้มี รายได้ในการทำช่องต่อไปเนี่ยนอกเหนือจากการกดไลค์คอมเมนต์เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถสมัคร member เข้ามาเป็น team member ในช่องได้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่ามันจะช่วยผมได้เยอะมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็กดปุ่มสมัครกดปุ่มจอยมาได้เลยนะครับเดือนละแปดสิบบาทนะทุกคนก็มีชื่อสีเขียวมีมีอีโมจิข้างหลังขึ้นนะครับที่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะตรงโลโก้จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่สมัครเข้ามาด้วยนะก็จะช่วยผมได้เยอะมากๆเลยนะครับก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปรอบหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ